หลักการถ่ายรูปด้วยฟิล์มนะครับก็ How to act ถ่ายรูปนี่เราได้รู้หลายเรื่องแล้วนะครับ เกี่ยวกับชีวิตในญี่ปุ่น
17 Vlog.
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง Omotesando แล้ว ในวันอาทิตย์กับน้องอลิสครับ โอเคก็
วันนี้ก็แบบฝนตกเออไม่ได้ตกแล้วหรอหรือว่า
ดีจังเลย คือพี่พูดคนเดียวมาหลายวันแล้วอะวันนี้จะมีคนพูดแทนให้ ซึ่งเราก็เคยเจอกับอลิสบาหลายครั้งแล้ว น่าจะเป็นครั้งที่ 4 ครั้งที่ 3 หลังๆมาทุกครั้งก็เกือบจะเจอทุกครั้ง ใช่ก็แบบว่า
ก็จะได้รูปสวยๆกลับไปเย่
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ ก็มายินดีอยู่ใน vlog ของเราวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่น่ารักน่ารักครับ พี่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งขายโดนัท ชื่อฮิกุมะโดนัท
อืม
อยู่ฝั่งนู้น ซึ่งก็ต้องเดินเข้าไป ปกติทานกาแฟไหมครับอลิสทานกาแฟไหมครับ
กินไม่ค่อยได้อะ
กินไม่ค่อยได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร งั้นวันนี้เราจะมาเที่ยวคาเฟ่ในธีมแบบ ไม่มีคาเฟอีน
เอาแบบกินชาแล้วกัน
กินชา โอเค โอเค อ่ะไม่เป็นไร ร้านแรกเป็นโดนัทครับ น่ารักถ่ายได้อยู่แล้ว เจอน่ารักน่ารักแบบนี้ อย่างนี้ถ่ายยังไงก็สวย ก็ผมพาหลงเองครับ นี่ไม่ได้มานานแล้ว
17 Vlog.
ร้านที่ ผมชอบเหมือนกันครับ ชื่อฮิคุมะโดนัท
ชอบโดนัท
ใช่ชอบโดนัทมีคนชอบกินโดนัทเนี่ย ส่งไปเลย นะเราเข้าไปสั่งข้างในก่อน เราเข้าไปสั่งข้างในก่อน คือสิ่งที่เราสั่งกันมา มีโดนัท3ชิ้น ช็อกโกแลตเป็นของน้อง อันนี้เป็นที่ชอบมาก limoncello เป็น limoncello และอันนี้เป็น sugar สัมภาษณ์นิดนึงแล้วกัน เอาแบบซีเรียสซีเรียสตามแบบคนที่แบบว่าเคยอยู่เมืองไทยมาก่อนเกือบตลอดชีวิต
นานที่สุดใช่
นานที่สุดเกือบตลอดชีวิตแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
อยู่ได้ปีครึ่งปีครึ่งละ ใช่ปีครึ่ง
แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็คือเป็นคนลูกครึ่งญี่ปุ่นอยู่แล้ว ก็มาบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็ปีประมาณปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณปีละครั้ง เออทำงานที่นี่เป็นไง เออ
ทำงานที่นี่ก็เอาจริงตอนแรกกลัวคนญี่ปุ่นเพราะแบบ
อืม
เห็นได้ยินว่าแบบทุกคนทำงานหนักมากอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเอาจริงที่ทำงานอยู่ก็หนักอยู่ <laughs> แต่
อาทิตย์ละกี่วันครับตัวที
อาทิตย์ละ5 วัน
อาทิตย์ละ 5วัน
โอทีเยอะแต่เอาจริงอ่ะมันก็ไม่ใช่ทุกงานคือแล้วแต่ว่าเราแบบเลือกว่าแบบทำงานแบบไหนหนูทำแบบ
อืม
project management มันก็เลยแบบต้องดูแบบหลายเขาเรียกว่าอะไรหลาย
อืม
field แล้วมันใช้เวลาแล้วก็ยิ่งแบบเพิ่งเริ่มทำงานยังไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม อ่า เราทำตำแหน่งอะไรนะครับ แบบคร่าวๆไม่ต้องบอกชื่อบริษัทก็ได้ เดี๋ยวมันจะพาดพิงไป
เป็น แบบเป็น project manage เป็นบริษัทขาย robot
ขาย robot เยดโดโคตรเท่โคตร cool
AI แล้วก็ตอนนี้อ่ะเป็นแบบทำ project management สำหรับกำลังจะขายที่ยุโรปอะไรเงี้ยก็ช่วยแบบ
อืม
อยู่ระหว่าง
แล้วเราจบอะไรมาโทษที
จบอักษรค่ะ
อักษรเป็นไงล่ะสาวอักษร อักษรจุฬา รุ่นที่
ก็ รุ่นอะไรอ่ะ
จำไม่ได้ละเป็นลีดจุดเป็นลีดด้วยนะเนี่ย
เจ็ดคือมันเป็นบัลลัก
เอาเป็นบาลักอ๋อโอเค
บัลลักใช่รุ่นหก
รุ่นหกอ๋อโอเค
จำไม่ได้ว่าถ้าเป็นอักษรนี่รุ่นอะไร
อ่ะโอเคงั้นเอาต่อกันแล้วกันเรื่องการทำงานจริงๆแล้วก็ทำโอทีมันก็หนักเหมือนกันแล้ว
ก็หนักใช่แต่เอาจริงอ่ะงานก่อนหน้านั้นคือตอนแต่มาอยู่ญี่ปุ่นทำงานได้แบบสองที่แล้วที่แรกก็กลับเขาเรียกว่าอะไรทีจีคือกลับบ้านแบบตอนที่แบบเวลากลับเลยอ่ะ5 โมงครึ่งกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพวกแบบเนื้องานมันเป็น
อ๋อ อ๋อ
sales sales เราก็แบบจัดการตัวเองได้ว่าแบบพยายามให้จบแบบเสร็จภายใน5 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่คืองาน Project Management มันต้องมีหลายคนแบบรวมกันแล้วก็ทุกคนที่แบบต้องมาประชุมด้วยคือ ยุ่ง เราก็ต้องแบบตามเวลาพวกเขาอะไร
อืม แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทำงานนี่ซีเรียสไหมซีเรียสมากไหม
ก็ซีละเอียด
แบบ ละเอียดก็คือตรวจทุกคำทุกตัวอักษรของเราว่าอย่างนั้นอะ
ละเอียดคือ boss เราถือว่าละเอียดมาก
ละเอียดมาก
ใช่แบบการเขียนเมลต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบยิ่งแบบ
อืม
management ก็ต้องคิดว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งแบบเป็นทำอะไร เขาต้องการอะไรถึงจะแบบมัน
อืม
convince ให้มาช่วยนู่นนี่นั่นอะไรได้
อืมแต่ซึ่งเราก็ happy กับงานนี้แล้วสนุกกับมันมาก
ที่สนุกใช่ได้เรียนรู้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
แต่ก็ยาก
ผมว่าแม่งคลิปนี้แม่งมีประโยชน์กับคนดูมากเลยการทำงานในญี่ปุ่น อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานแล้วชีวิตล่ะการใช้ชีวิตอ่ะพูดง่ายๆว่าอลิสก็เป็นแบบว่าประชาชนชาวกรุงเทพมาก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นตอนเรียนหนังสือมันต่างเยอะไหมหรือว่ามันเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพไหมครับ
เอาจริงตอนแรกมีหลายอย่างที่ไม่ชอบอย่างเช่นกลับเที่ยงคืนไม่ได้เพราะว่ารถไฟ
อ่า อ่า <laughs> โอเคโอเค
<laughs> แล้วถ้ากลับแท็กซี่คือแพงมา
แพงมากแพงมากแพงมาก
ก คือรถไฟอะไรอย่างเงี้ยมันยังงงอ่ะชอบหลงอะไรอย่างเงี้ยหลงปุ๊บคือแบบ
เดนชาอา อ่า อ่า เออใช่ครั้งที่แล้วเรานั่งผิดฝั่ง
ร้อน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยคือบ่อยมาก แล้วแบบเอาจริงอ่ะเมืองไทยชอบตรงที่มันขึ้นแท็กซี่คือรถติดนะเอาจริงแต่มันคือแบบขึ้นแท็กซี่ไปรูดได้หรือว่ามี
อืม อืม
รถวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถึงจุดหมายชัวร์
เออมันก็ไม่ต้องมาคิดอะไรอย่างเงี้ยคือแต่อันนี้คือแบบโอ๊ยต้องต่อนู่นต่อนี่อะไรอย่างเงี้ย
ๆแล้วพอตอนนี้
ก็ชินแล้ว
ชินชินแล้วแต่ก็ แสดงว่าพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่ากลับบ้านดึกไม่ได้ค่าแท็กซี่แพงหยอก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 
17 Vlog.
ไป Blue Bottle Coffee กัน ก็เราเข้ามาใน Blue Bottle นะครับ เป็นยังไงบ้างครับร้านนี้สำหรับอลิสแล้ว
น่ารักดูแบบเป็นร้านกาแฟจริง
โอเค
แต่ดื่มกาแฟไม่เป็นโอ้ขนมน่ากินมาก
ใช่ สั่งได้เลยครับเต็มที่นี่ครับ Blue Bottle ก็จะเป็นประมาณนี้ มีขนม
ราคาเยอะนะ
ใช่พนักงานเยอะมาก เขาขายดีมาก เขาเป็นร้านกาแฟที่ติดแบรนด์ระดับโลกไปแล้วอ่ะ ใช่ เอาอะไรขนมอะไรไหมเอาเลย สั่งเลย toast ลุย vlog เราเท่อีกแล้ว วันก่อนตอนไปอิตาลีก็มีคนพูดภาษาอิตาเลียนใน vlog ด้วย
จริงเหรอคะ
นี่มีคนภาษาญี่ปุ่นด้วย ดูหลักการถ่ายรูปด้วยฟิล์มนะครับ ก็พยายามหาแสงธรรมชาติให้เยอะที่สุด อย่างเช่นตรงนี้ผมก็ให้น้องเขายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พี่บินแบบอธิบายเทคนิคแบบเยอะๆโอเคครับเอาเลย ตรงนี้เราก็ต้องวัดแสงให้ดีนิดนึง เดี๋ยวเราจะถ่าย เราจะให้น้องเขาแนะนำ how to act ถ่ายรูปขอให้เราเลย
เอาได้ค่ะ ทำเป็นว่าแบบชีวิตดีค่ะ
เฮ้ยจริงๆก็ชีวิตดีแล้ว
17 Vlog.
ก่อนแล้วก็ตอนนั้นคือแบบว่าบ้ากาแฟมากแล้วมาแต่แบบร้านกาแฟอย่างเดียวเลย
ถ้าแบบไม่ search นี่ไม่รู้เนี่ย
ก็เลยแบบ ใช่ แล้วถ้าสมมุติว่ามีสถานที่ท่องเที่ยว รอบๆ Tokyo อย่างเงี้ยที่ไม่ไกลแล้วแบบแนะนำสำหรับคนที่มาเที่ยวและอยากจะไปนอกๆเมืองอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาสักวันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ย
อ๋อนอกเมืองใช่ไหม
แนะนำที่ไหน
มันจะมีภูเขาที่มันใกล้มากแต่จำชื่อไม่ ลืมละ
อ้าวโอเคครับตัดมุกตลกใส่เลย
ต้อง search
งั้นเอาล่าสุดดีกว่าล่าสุดเที่ยวที่เที่ยวสถานที่หนึ่งที่ที่อลิสแบบประทับใจ
ถ้าหนูชอบไปไดกังยามะแบบ
ไดกันยามะเหรอใน Tokyo เนี่ยนะ
กับแบบร้านกาแฟเยอะแล้วก็ชิลๆเพราะตอนนี้แบบทำงานแล้วเหนื่อยไม่ค่อยอยากทำอะไรมากอยากนั่งนั่งเฉยๆแล้วก็กินของอร่อยก็
ใช่ไดกันยามะทีไซด์ อื มโอเค โอเค โอเคโทษทีครับวันนี้พี่มากินของขมเลย
ไม่ค่อยลุย ผม
Music bed.
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่แบบเหมือนแบบ sightseeing เที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ยญี่ปุ่นชอบที่ไหน
แต่ถ้าหนูว่าจะไปไกลเลยไปแบบนากาโนะอะไรอย่างเงี้ย
นากาโนะนากาโนะนี่เป็นจังหวัดใช่ไหม
แต่เป็น
เขต
ไม่รู้ภาษา
ภูมิภาค
เป็นภูมิภาค
ภาษาอังกฤษคือ
ภูมิภาค
ภาษาญี่ปุ่น
state no I don't know.
โอเคโอเค
17 Vlog.
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป พาไปชมข้างในแล้วเราก็ซื้อเมล็ดที่นี่เพราะเมล็ดที่นี่ very good มาก โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปอะไรก่อนนี่เตะอะไรเนี่ยเหมือนทำพ่อ
Music bed.
เมนูก็ร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยเขาจะได้แชมป์โลกด้วย
โอ
ที่เขาไปลองดูใช่อ่ะ
้
second place นี่ไงถ้วยอยู่เต็มเลย
โห คุยเก๋เนาะ
ถ้วยเก๋
ที่ทำกาแฟใช่ไหมคะ
เนี่ยใช่ World Barista Championship เวียนนาออสเตรีย 2012
17 Vlog.
แถวนี้นี่โอเค เยี่ยม หนึ่งสองสาม เมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับญี่ปุ่นปะ
อืมอย่าง
ยัง เราพูดสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับญี่ปุ่นหน่อย
ญี่ปุ่นชอบที่มีสี่ฤดู
แล้วก็ได้แต่งชุดเต็มๆใช่ไหม
ได้แต่งตัวใช่ ทั้งหน้าหนาวทั้งอะไรฮารุสปริงซัมเมอร์
คาโดะคือสปริง
ทุกอย่าง
นะอ่ะภาษาญี่ปุ่นฤดูทั้งสี่อ่ะ
นัดมีนัตสึก็คือหน้าร้อน
อ่า
อากิก็คือหน้าอะไรนะใบไม้ผลิ
ได้ไหมพี่ autumn
autumn
เอา
winter ก็คือ ฟุยุ
ฟรีประเทศไทยไม่มีแน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัย
ฟุยุ ฟุยุ <laughs> แล้วก็ช่วงสปริงก็เป็นฮารุ
อ่ะและน้องชอบฤดูไหนมากที่สุด
ชอบฮารุกับอากิมากสุด
ให้เลือกหนึ่ง
ให้เลือกหนึ่งเหรอฮารุเพราะว่ามีดอกไม้ซากุระ
ฮารุ ซึ่งพี่รู้มาว่าซากุระนี่มันเป็นแบบ ความเป็นมงคลของฤดูของคนญี่ปุ่นมากเลยใช่ไหม
อืมเป็นแบบ symbol ของญี่ปุ่นเลย
แล้วก็เหมือนกับการเริ่มใหม่
อืม
พนักงานก็จะเริ่มทำงานในเดือนนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ เด็กก็จะเรียนจบช่วงเดือนสี่กันเยอะ
ก็คือเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นสตาร์ทไทยดีๆอะไรเนี้ยในช่วงเดือนนี้
ใช่ใช่
และเกี่ยวไหมครับว่าเราจะเริ่มคบใครในช่วงเดือนนี้ด้วยปะ
ก็แล้วแต่
ก็มีไหม ก็แล้วแต่อ๋อถูกแล้วแต่แล้วแต่แล้ว
อาจจะดีกว่าช่วงหน้าหนาวก็ได้เนอะ
อ๋อถ้าหนาวมันเหงาเนาะ ถ้าหนาวมันเย็นๆหน่อยแล้วฤดูที่ไม่ชอบล่ะฤดูที่ไม่ชอบเลยอะสำหรับญี่ปุ่น
อืมฤ ฤดูที่ไม่ชอบเหรออาจจะหน้าร้อนนะเพราะว่าเพราะญี่ปุ่นนะมันไม่ใช่เหมือนเมืองไทยที่ขึ้นแท็กซี่ได้เลยมันต้องเดินเยอะแล้วหน้าร้อนเอาจริงร้อนเท่าเมืองไทยนะรู้สึก
น่าจะเป็นร้อน หน้าร้อนเพราะร้อนมาก อื ม อืมใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทรมาน
อ่าโอเคนี่เราได้รู้หลายเรื่องแล้วนะครับเกี่ยวกับชีวิตในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกับเมืองไทยช้อปปิ้งที่ไหนเยอะกว่ากันครับอลิส
ญี่ปุ่นค่ะ เอาจริงอ่ะจะเพราะว่า
เอาจริงซื้อเยอะปะ
เยอะมาก
จริงเหรอแล้วเราซื้อออนไลน์เหมือนเมืองไทยปะ
อ๋อออนไลน์นี่ไม่ซื้อเลยชอบเข้าไปในร้านเราซื้อแบบลองนู่นนี่
ไม่ซื้อเลย อ่ะ งั้นแนะนำห้างที่แบบ เราชอบไปบ่อยๆสำหรับ
อืม
Tokyo เลยอะที่เราซื้อบ่อยๆเลยซื้อบ่อยๆเอาซื้อ
โตเอาจริงไม่ค่อยซื้อ Tokyo ซื้อที่โยโกฮาม่า
เอาเหรอห้างอะไรมาคิสเหรอ
ลูมิเนะ
ลูมิเนะอ๋อลูมิเนะโยโกฮาม่า
ลูมิเนะซื้อเยอะมาก
เออลูมิเนะนี่เปรียบเหมือนอะไรเซ็นทรัลไม่เหมือน
อืม อืมเหมือนอะไรเนาะ
ก็ไม่เหมือนมันจะชอบอยู่ตามรถไฟฟ้าใช่ไหม
แต่มันมี ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะแบบเน้นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมี
มีแบรนด์โปรดไหม สำหรับผู้หญิงอะลูมิเนะ
ชอบแบรนด์ชื่อมิล่าโอเว่น
แบรนด์ของญี่ปุ่นไหมครับ
ของน่าจะของญี่ปุ่นอะน่าจะของญี่ปุ่นอืม
เหรอ ดีเนาะมิลล่าโอเว่นนะเข้าไปตามกันได้ครับอันนี้ชุดนี้วินล่าโอเว่นด้วยปะ
คือหมดโปรเยอะเลย เออแต่ไม่
มาก คือแบบเสื้อโค้ทอะไรเนี่ยรีวิวก็ส่งมาได้อยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ยังทำงานปกติใช่ไหม
ปกติใช่ 5 วันเต็มเลย
ปกติยังทำงานปกติยังรับงานเหมือนปกติอะไรครับก็ประมาณนี้สำหรับ วันนี้พี่ก็ต้องแบบว่าขอบคุณน้องอลิสมากเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ได้รูปเดี๋ยวรอดูรูป
ใช่แล้วรูปฟิล์มเนี่ยแน่นอนบินกลับไปปุ๊บล้างเลยร้านเราเองเอลล่า
พรุ่งนี้เลย <laughs>
BAK ล้างสบายอยู่แล้วเฉียบโฆษณาขายของเลยก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ขึ้นอะไรทุกอย่างให้สำหรับน้องอลิสนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับพวกคุณต้องดูแล้วนะครับน่ารักขนาดนี้โอ้โหถ้าไม่กด Subscribe ไม่ดูนี่ก็แย่แล้วบอกเลย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเย้
17VLOG。